ฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฮาวายก็จะเอาประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ มาเล่าให้ฟังนะว่า ครอบครัวที่ ฮาวายเคยมีความรักต่างๆนะคะ พ่อแม่ทางทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นยังไงนะคะทั้งด้านคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศเอ่อจะมีลักษณะที่เหมือนกันหรือว่าอะไรอย่างไรไหมท่านผู้ชมนะคะ ในครอบครัวของตอนที่อยู่เมืองไทยอ่ะฮาวายไม่ได้มีความรักอะไรเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็มีผลเหมือนกันนะ พ่อแม่ ญาติพี่น้องคนรอบข้างต่างๆอ่ะมันก็เป็นผลกับความรักของเราเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเอาอย่างนี้ดีกว่ามันจบไปแล้ว แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีในการจบด้วยเพราะว่า คือเราเห็นแล้วมันก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมนะคะฮาวายเนี่ย เอ่อต้องการ แบบที่เราต้องการด้วย ไม่ใช่เราจะไปยอมรับอย่างเดียวในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ถ้าเผื่อว่าเขาไม่ยอมรับในตัวเราหรือว่าสิ่งรอบข้างของเราด้วยฮาวายคิดว่านะความสุขของตัวเองมันก็เป็นสิ่งสำคัญท่านผู้ชมนะคะ ในด้านความรักอ่ะแล้วมันก็จะให้ทำให้ชีวิตในอนาคตความรักครอบครัวมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ในครอบครัวของชาวต่างชาติเนี่ยนะคะฮาวายก็ มีแน่นอนนะคะไม่แพ้กันท่านผู้ชมไม่แพ้กับดราม่าที่เมืองไทยไม่แพ้กัน แล้วก็ ยิ่งครอบครัวยุโรปท่านผู้ชมนะคะจะมีความที่วุ่นวายกับลูกสูงมาก จนทำให้มีความสุขน้อยในเรื่องของความรัก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แล้วฮาวายก็จะเห็น ในแบบ ครอบครัวที่เข้าใจลูก แล้วก็ปล่อยให้ลูกเป็นอิสระในด้านความคิดให้มีประสบการณ์ ประสบการณ์ในชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากท่านผู้ชมทำให้บุคคลคนนั้นนะคะสามารถก้าวผ่าน และเข้าใจความรู้สึกตัวเองว่าแบบนี้มันดีไม่ดีในอนาคตควรจะทำยังไงอย่างไร แล้วก็ไม่กะเกณฑ์ลูก ในครอบครัวของที่ชอบกะเกณฑ์ลูกนะท่านผู้ชมนะ มันทำให้ลูกเนี่ย ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ทำให้ลูกไม่กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่มีความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่กล้าแสดงออก ทำให้มันเป็นจุดดำๆในหัวใจนะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าเด็กคนนั้น จะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่น่ารักของครอบครัวเป็นคนที่น่ารักของ คนรอบข้างต่างๆแต่เขาไม่เป็นตัวเขาเลยเนี่ยท่านผู้ชม ยังไงมันก็ไม่มีความสุข แล้วยิ่งประสบการณ์ในด้านความรักนะ เขาจะต้องไปเจอเองไปโดนเอง เจ็บเองสุขเองแก้ไขเอง และก็จะเป็นประสบการณ์ของเขาในอนาคตเพราะว่าคนที่เลี้ยงดูมา เป็นบุพการีปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาที่เลี้ยงมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยวันหนึ่งมันต้องจากกันไป ถ้าเผื่อว่าเขาไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรเลยนะ มันก็จะดำเนินชีวิตติดติดขัดขัด แล้วก็หาตัวเองไม่เจอ มันเหมือนกับว่าเวลาที่ควรจะมีประสบการณ์มันไม่ได้ใช้ มันใช้ การตัดสินใจของคนรอบข้างและคนที่เลี้ยงมา ซึ่งตรงนั้นฮาวายถือว่านะมัน มันไม่แฟร์กับคนที่มีชีวิตใหม่ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องรักคนที่เราเลี้ยงมา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย แต่เขาก็มีชีวิตของเขา เขาควรจะมีชีวิตของเขาในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตเรียนผิดเรียนถูก เราก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เป็นเด็กมาก่อน เป็นลูกมาก่อน แล้วก็โตมาก็ฮาวายก็ได้เป็นป้าคน ฮาวายก็เลยมีความรู้สึกว่า เวลาเรารักใคร มันไม่ใช่คนคนนั้นไม่ใช่สิ่งของของเรา ไม่ใช่เราจะไปกะเกณฑ์ชีวิตเขา จะต้องให้เขาได้มีการตัดสินใจ แล้วก็ มองห่างๆ เวลาเขาทำอะไรไม่ดีแล้วเราเห็นเนี่ย ตักเตือน ไม่ใช่ไปชี้นำว่า อันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดี ตักเตือนว่าสิ่งตรงนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง เราเราใส่ เหตุและผลลงไป เราไม่ได้ใส่คำสั่งลงไปในการเลี้ยงดูเด็ก และทำให้เด็กเขามีวิจารณญาณในการคิด การมอง การใช้ชีวิตของเขา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคนเลี้ยงบุปการีต่างๆเนี่ยต้องเปิดใจเวลามีลูก ไม่ว่าเราจะเลี้ยงใครสักคนหนึ่งท่านผู้ชมนะคะ เวลาเขาโตขึ้นน่ะ เราก็ดูอยู่ห่างๆแบบ ห่วงที่สุดนะคะ มีอะไรดีไม่ดีนะคะ ให้คำแนะนำ ไม่ใช่ชี้นำให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ คนคนนั้นจะไม่มีประสบการณ์ในชีวิตเลย แล้วก็เป็นภาระของสังคมด้วยท่านผู้ชม แล้วครอบครัวไทยกับครอบครัวฝรั่งเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน ครอบครัวในยุโรปเนี่ย บางครอบครัวเขาเขา เขาเข้มข้นมากท่านผู้ชม แล้วก็เขาก็อพยพกันมาเนาะจากในยุโรปนะคะ มาอยู่ที่อเมริกา แล้วก็ ทำให้มี วัฒนธรรมที่เยอะมากในอเมริกานะคะ บางครอบครัวเลี้ยงลูกนะฮาวายเนี่ยชอบมากๆ เพราะว่าให้ลูกมีประสบการณ์ ในด้านการเลือกการเรียนเรื่องกีฬาเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ ไม่ไปทำอะไรให้ทุกเรื่องท่านผู้ชม แล้วก็ฮาวายเนี่ยนะคะเห็น จากประสบการณ์จริงนะบางคนเนี่ยอายุเป็นสี่สิบแล้ว ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรเองได้ เออเดี๋ยวกลับไปถามแม่ก่อน เดี๋ยวไปอย่างนี้ก่อน ที่ทำงานก็มีอะไรก็มีฮาวายก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่เฉพาะในกลุ่ม คนไทยเท่านั้นที่ ควบคุมลูก ดูแลลูกมากจนเกินไป จนลูกไม่มี ความคิดเป็นของตัวเองนะคะฮาวายก็เจอมาแต่ว่าไม่อยากจะไปยกอะไรมากมาย แต่ว่า หลายๆคนถามฮาวายว่า ครอบครัวฝรั่งกับครอบครัวคนไทย มีดราม่าเหมือนกันไหม มีค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันจะเป็นดราม่าในด้านไหน ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวได้ไหม เราจะรับได้ไหม แต่ความรู้สึกฮาวายนะ ถ้าอะไรไม่มีความสุข แล้วมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ถ้าเราเดินออกมาแล้วทุกฝ่ายมีความสุขอะฮาวายคิดว่ามันดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็รู้ปัญหาอะไรต่างๆ แล้วเวลาเรามีลูกมีหลานนะนะ เราเปิดใจ พอเราเปิดใจเนี่ยนะคะ เราก็จะมีความสุขท่านผู้ชม แล้วก็ทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วย ดราม่ามีทุก culture มีทุกวัฒนธรรม มันอยู่ที่ว่าเราจะเจออะไรแล้วก็แก้ปัญหายังไงให้ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะ แล้วยิ่งเราจะไปรักใครท่านผู้ชมนะ เราก็ต้องเป็นคนเปิดใจด้วย เขามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง เราไม่ได้อยู่กันสองคน เราไม่ได้ใช้ชีวิตแค่โอ้โหทั้งจักรวาลมีเราแค่สองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็ต้องมีการเผื่อให้เวลาบ้างกับบุพการีอะไรแบบนี้ แล้วก็คนที่เป็นบุพการีคนที่เลี้ยงมาก็ต้องเข้าใจว่าเขามีครอบครัวก็คือให้เขาได้ดำเนินชีวิตในแบบของเขา แล้วเวลาเราเอ่อมีโอกาสก็ไปเจอกันบ้างอะไรแบบนี้ เพราะว่าในชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกๆวันหรอกค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงหมด แต่การเปลี่ยนแปลงน่ะเราจะต้องเข้าใจและยอมรับให้ได้ ว่าชีวิตของคนเรามันต้องเป็นแบบนี้ เวลาเรารักใครเลี้ยงใครขึ้นมาแล้วอ่ะวันหนึ่งเขาก็ต้องมีอนาคตของเขา ก็ต้องปล่อยเขาไป ให้เขาได้มีความคิด มีการตัดสินใจ มีการลองผิดลองถูก เรียนรู้ มีการอกหักเสียใจ มีความภูมิใจ ให้เขาได้มีความรู้สึก ให้เขาได้ใช้สมอง ได้ใช้หัวใจของเขาในการดำเนินชีวิตอ่ะ ฮาวายถือว่านะเราเป็นตัว backup ถ้าเห็นอะไรไม่ดี รู้สึกมันไม่ใช่ เตือน แต่ไม่ใช่ไปบอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างง้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความคิดนะฮาวายหวังว่านะ หลายๆคนคงจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็มาปรับใช้ให้ตัวเรามีความสุขที่สุด ให้คนรอบข้างมีความสุขกับเรา เรามีความสุขกับคนรอบข้างท่านผู้ชม พูดไปมันก็มันก็เศร้านะสำหรับเรื่องความรักนะ รักกันอยู่ดีๆ แล้วก็ เอ่อ มีคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้ต้องมายุติเรื่องความรักมันเศร้านะท่านผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องสนุก คนบางคนมันไม่ใช่เด็กมันไม่ใช่เด็กแล้วนะ ก็ เรียนหนังสือจบ มีงานทำมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะเริ่มต้นของความรักแล้วนะแล้วก็จะต้องมาเลิกกันในขณะที่ยังรักกันอยู่ โดยที่ เขาสองคนไม่ผิดเนี่ยรู้จักเข้าใจในด้านความรักนะแล้วก็ไปปรับใช้ใน เรื่องใหม่ๆเรื่องในอนาคตท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายก็มาแชร์นะคะ เรื่องความรักว่าครอบครัว ของอีกฝ่ายหนึ่งในเมืองไทยกับต่างประเทศ มีดราม่าไหมมีค่ะท่านผู้ชมมันอยู่ที่ว่าใครจะเจออะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะแล้วขอให้มีรักดีๆรักที่เข้าใจแล้วก็มีความสุขนะคะ วันนี้ฮาวายกับ Roxy ไปแล้วค่ะขอบคุณที่เอ็นดู Roxy นะคะขอบคุณที่คอมเมนต์ดีๆนะคะให้กำลังใจฮาวายมาเสมอค่ะฮาวายไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ